เอามาน้อยจัง กินเปล่าถามดิ กินอยู่นะไปเอามาปะ <laughs> ขยับมาใกล้ๆหน่อยเอามาใกล้ๆเบหน่อย ได้แล้วได้แล้ว พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาถังไม่ต้องเอาถังเอาโลก ไม่ต้องเอาถังหรอกหยิบมาเลยจับสองมือแล้วก็ดึงมาเลย เอาถังทิ้งไปทิ้งไป เอา
ไม่ได้กิน
มันน้อยเบไม่กินอ่ะ
เลี้ยงเด็ก ก็เอาเลี้ยงเด็ก
เอามาเองหยิบมาเอง ทิ้งถังไปทิ้งถัง หยิบมาเลย หอบมาเลยแล้ว แล้วพ่อจะพาเข้าบ้านแล้วแล้วแล้ว หอบ
ไม่ต้องว่าหรอก
ทำไมอ่ะ เบกินหมดแล้วแล้ว ดึงมา ดึงมาเยอะเดี๋ยวเยอะๆหน่อย ลายน้อยเกิน อย่าโยนใส่หัวมันสิลูก ทับทิม น้องเอาฟางมาให้ บอกสิน้องเอาฟางมาให้
น้อง ต้องมา ให้ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาล้างใหม่
มุดไปทำไมลูก
นี่ เจ๊จ๋า
อืม
เจ๊จ๋านะ
อ้าว <laughs> วางไว้วางไว้ หักแล้วช่างมันเดี๋ยวพ่อต่อให้วางไว้ ไม่เป็นไรมันหลุดเฉยๆมันไม่หักหรอก เดี๋ยวพ่อต่อให้เดี๋ยวพ่อต่อให้มาเอาฟางมาให้เบก่อนแล้ว หมดแล้วเนี่ยฟางเบหมดแล้วเนี่ย